หนูก็มีปุ๋ยทางใบ
แล้ว
เป็นตัว ฮอร์โมนกิ่งทองนาโนเอนไซม์อันนี้จะป้องกันหนอน ป้องกันเชื้อรา มีทั้งสารจับใบอยู่
ที่พี่ซื้อ
ป้องกันสนิม
ฮอร์โมนเลยยังไม่หมดเลยฮอร์โมนพี่ดาบอกฉีดได้ฉีดแล้วไม่ให้ซ้ำนะเลือน้ำยาเลือห้ามซ้ำอีกนะ
ได้ซื้อดูมาอย่าง
ก็ซื้อมาแล้วไงแล้วพี่เอาปุ๋ย
และ
ผสมกับปุ๋ยเคมีใส่ แบบเนี้ยแต่นี้คนฉีดยาว่าของน้าเนี่ยโอ้โหใบมันงามมากแล้วไม่ต้องบำรุงโคนมากหรอกให้ บำรุงใบอย่างเดียวก็พอมันเนี้ยว่างามใบใหญ่มันไม่เห็นคือว่าใครเขาใบใหญ่แบบนี้ไงพี่อรวรรณนะยังไม่งามจ้ามันฉีดมันบอกเกณฑ์ใบแห้ง
อ๋อ แล้วนี่นาก็ใช้ทั้งตัวปุ๋ยของหนูคือแร่ธาตุภูเขาไฟเลสลาวากับสิ่งโตนำโชค
นี่อ่ะสอบแดงอ่ะ
แล้วก็ฉีดทั้งฮอร์โมนของหนูด้วยนะ
ฮอร์โมนนะขวดนะซื้อมายังเลือกครึ่งขวดอยู่เลย
อ๋อนะซื้อกิ่งทองมาใช้ด้วย
ซื้อมาด้วยก็ด่าบอกว่าให้ฉีดทุกอย่างแล้วขนาดฉีดแล้วบอกว่าน้ำยาเลือดอย่าพ่นซ้ำนะอย่าพ่นซ้ำแต่ว่ามันฮอร์โมนก็ยังดีไม่ต้องใส่มากเงี้ย
อ๋อ นะ อ๋อ
นะใช้ประจำ
อ๋อแล้วนะก็ใช้ของหนูอย่างเดียวเลย
ก็เนี่ยยังไม่หมดดีวันนั้นผ่านไปฟาร์มทีก็เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้หมดก่อนเดี๋ยวจะแวะซื้อดูที่ประตูเขาเปิดไหมจะแวะซื้อ
อ๋อหนูแม่หนูไม่อยู่แต่แม่หนูก็อยู่
แม่เคยอยู่เคยซื้อกับแม่ดานั่นแหละแต่นี่เขาไปซื้อจากไหน ฮะ เอา นี่แหละนายังอยู่เลยเหลือครึ่งกระสอบ
ว่าเรื่องอะไรต้องคุยกับเขาเราไม่รู้เรื่อง
หนูผ่านมาไงว่าโอ้ฝรั่งนี้ส่วนนี้สวยมาก
มันหมดไปแล้วอันนี้ห่อชุดใหม่ หมดลูกชุดที่แล้วมันไม่ดอกไงก็ขายหมดไปแล้วคนบอกกินอร่อยกินอร่อยเอาหมดแล้วอะหมดเกลี้ยงมันไม่มี คอยแล้วอะ
มีคนบอกกินอร่อยด้วยใช่ไหม
รสชาติดีไงเมื่อเช้ายังมาบอกว่ามีไหมบอกไม่มีแล้วนี่ห่อชุดใหม่ชุดที่แล้วนะไม่ได้ไปขายไหนเลยจำได้ตรงใกล้ๆนี่เองว่าทีละ20 โล30 โลเพราะมันน้อยไง
แล้วนะถ้าเกิดเขานะก็โฆษณาปุ๋ยให้หนูด้วยนะว่าน้าใช้ปุ๋ยเนี่ย
ก็เนี่ยเดี๋ยวไปดูกระสอบเนี่ยนะใช้
อ๋อจ้ะ
ฮอร์โมนอีกก็จะใช้ไหนตอนนี้คนมาพ่นยาก็บอก ฝรั่งนะงามมากเลยเนี่ยไม่ต้องเอาฉีดแค่ทางใบก็พอไม่ต้องบำรุงโคนมากให้กินอาหารทางใบก็พอ เขาเป็นร้านเคยวิอรวรรณน่ะ
อ๋อ
แต่นี้เขามานะหาคนจ้างฉีดไม่ได้ไปเรียกเขามาเนี่ยไม่อยู่ตั้ง 3-4 วันเดี๋ยวต้องเรียกเขาไม่นะฉีดไปแล้วตั้งอาทิตย์กว่าแล้วเนี่ย
แต่มันงามมากจริงนะนะ
บอกว่าของ น้าอรวรรณยังไม่งามขนาดนี้เลยมันกิ่งแห้งกิ่งอะไรนี่ใบใหญ่เขียวมันบอกเขียว
เขี้ยวใบเขี้ยวใบตั้งเลยนะฝรั่งของน้าเนี่ย
งาม แต่นี้
แล้วมันนอนมันไม่มีหนอนด้วยนะนะ
ยางนี้เพิ่งพ้นหนเดียวเนี่ย
จ้ะ
เพราะหาคนฉีดไม่ได้ไงเพิ่งได้คนฉีดเมื่ออาทิตย์ก่อนนะแล้วเดี๋ยวต้องเรียกเขาไม่อานาไม่อยู่4 วันแล้วเนี่ย
ถ้านาไม่มีคนฉีดนาก็เรียกโกวุฒก็ได้นะโกวุฒอะ เดี๋ยวหนูบอกเขาไว้ให้
แล้ว
จ้ะ
รับฉีดด้วยเหรอ
หนูบอกเขาให้
นี่จะจองเนี่ยประจำเขาฉีดให้ก็ยิ้วก็เยิวใส่ปุ๋ยเขามีเครื่องพ่นปุ๋ยอีกด้วย
อ๋อ อ๋อจ้ะ อ๋อนะใช้ผลิตภัณฑ์ของเราทั้งหมดนะคะ
โอ้ใช้สิเนี่ยไปดูฮอร์โมนยังนี่เนี่ยฮอร์โมนยังอยู่นี่เลยเนี่ยใช้ฮอร์โมนเนี่ยใช้อันนี้เปล่า
ใช่ใช่อันนี้แหละนะ
เออปุ๋ยนี่ก็ตั้งกี่กระสอบแล้วล่ะ
อะไรกระสอบแล้วนะหนูผ่านมาหนูเห็นสวนฝรั่งของน้านะเข้ามานี่
เออ
หนูผ่านมาหนูเห็นสวนฝรั่งของน้าว่า ฝรั่งนะทำไมมันเขี้ยวใบตั้งผิดปกติ
แล้วเนี่ยดาก็บอกนัดฉีดแล้วไม่ต้องฉีดซ้ำนะน้ำยาเหลือ เขาไม่ให้ฉีดซ้ำ เหลือเขาไม่ให้พ่นซ้ำ
เดี๋ยวเราไปดูสวนฝรั่งของน้ากันนะคะ
โอ้
สวนฝรั่งของน้าค่ะโอ้โหเขียวใบตั้งเลยอะไม่มีหนอนด้วยนะ
รสชาติดีเขาบอกใช้ได้แต่นี้ยังทำฝรั่งสาวมันจะไม่กลมก็พันซื้อกิ่งจากหนองเขาอยู่ของจินดา ซื้อกิ่งเขามานะ แต่นี้มันลูกใหญ่มากเลยอ่ะนี่ บอกสมบูรณ์ไงมันเพราะว่าฝรั่งสาวยังจะไม่กลมเล็กเขาห่อเยอะสิลูกเล็กอ่ะ
ฝรั่งน้างามมากเลย
เนี่ย คนฉีดยางบอกไม่ต้องใส่ปุ๋ยทางโคนมากนะ ให้ฉีดทางใบก็พอกินทางใบ
ป้าใส่ปุ๋ยและธาตุภูเขาไฟลาวานี้ไปทั้งหมดกี่รอบแล้วคะ
ก็ใส่เดือนละครั้งอะ บำรุงมาเดือนละครั้งเดือนละครั้ง
อ๋อ จ้ะ
ก็ผสมก็ บอกต้องผสมเคมีใช่ไหม
ใช่มาผสมเคมี
ผสมเคมีก็ว่าลดต้นทุนหน่อยว่าซื้อเอาปุ๋ยนี่ผสมเคมี เพราะเนี้ยก็ใส่เดือนละครั้ง กล้วยเกยนะบำรุงกล้วยด้วยกล้วยก็ใส่
ดีไหมคะน้าแบบนี้ ดีไหมคะ
ดีดี
ช่วยเราลดต้นทุนได้ไหมคะน้า
ลดต้นทุนยังไงงั้นเราเคมีล้วนๆมันก็เปลืองใช่ไหมผสมดิ
ใช่ ถ้าดีแบบนี้หนูอยากให้คุณน้าช่วยบอกต่อผลิตภัณฑ์ของหนูด้วยนะคะ
จ้า
จ้ะขอบคุณมากค่ะคุณน้า
จ้า